สวัสดีท่านผู้ชม สบายดี สบายดียามแลงพี่น้อง หลังจากที่ตะเวนตกดิน ป๊าด คือกินข้าวแต่เวียงแต่เว้นแท้มื้อนี้เหรอ ได้อิหยังกิน สามสี่แม่ลูก กินข้าวกันยังซิมอน
ไก่น้อย
คือจังว่าเห็นพากันไปหาสอนบ่
ได้อีน้อยหนึ่งแล้วก็ขัว
อาหารเย็นวันนี้ ของเจแล่
สบายดีพี่น้อง
ต้มไก่บ่
แม่นต้มไก่น้อย ยันซีมอนจะกินละ
คือพากันไปหายิงนกยิงหนูอยู่เบิดมือ คือมาต้มไก่อยู่เฮือนซิมอน หึ
จักโต
อันไปยิงนกกันบ่ได้นกบ่ ไปเฮ็ดหยังซะ จะแม่น
อ๋อเหรอ
ไปหาเห็ด ไม่
เขามักเลาะป่า ได้บ่ได้ก็ไป กินข้าวแล้วบ่ได้ไปเยี่ยงนกอีกบ่นี่ สิไปอีก
ไปก็ไป
สองคน
มันเด้อพี่น้องมันเด้อ กุ้งขึ้นมาเลยบางถ้วยหนึ่งหน่อยนึง
ไปยิงนกเยี่ยงนกหาบ่ได้นก แต่ก็ไป เพราะว่าใจมัก กลางเว้นก็บ่เห็นไปหายิงนก เขามักเข้าป่า โตมาจะเป็นนายพราน ล่าสัตว์ สบายแล้วพี่น้อง อยากไปไสก็ไปบัดทีนี้ แล้วดำนาแล้ว ดำนาแล้วคิดว่าเขาสินั่งนอนอยู่ซื่อๆ บ่อยู่เด้ เข้าป่า แต่ว่าช่วงนี้เห็ดก็บ่ออก เบิดแล้ว
พอดำนาแล้วเห็ดจะยาออก
ตอนแรกว่า ดำนาแล้วสิพากันไปหาเห็ด ตอนดำนาน่ะเห็ดก็ออกดีดี เดี๋ยวเห็ดละโงกเดี๋ยวเห็ดปวก พอดำนาแล้วเพราะว่า
พอดำ ซีเลย
ไปหามื้อเดียวมื้อที่สองมามิดซีรี บ่มีฮอดเห็ด ดำนาทงที่สองก็จนแล้ว แต่ว่าคนแถวบ้านก็ยังหลายอยู่เดะ เขาเจ้ายังจ้างดำนาอยู่ อาหาร
บ่มี
อาหารเย็นของซิมอนพรไซ
ขาไก่ ไก่ก็ได้ตัวราคา อ่ะ บ่
เห็ดเซาออกแล้วก็บ่มีแนวหา หน่อไม้เอามาเมื่อคืนเฮ็ดอะไรกินซิมอน เฮ็ดหน่อไม้ส้ม
อืมเห็นแล้วมันเบิด
นั่นแหละอาหาร ตำหน่อไม้ส้ม
มัน มันกระดะมันจะจะเห็ดอะไรที่จบมันกระยานมัน ว่าเป็นตะกิน
กินง่ายๆเท่าที่มี
สอนก็บ่ได้นี่น้ำลาย
ไปสอนผัดสอนน้ำหลายฝนตกซุมื้อ น้ำเต็ม สระเต็มผายอยู่ ได้มาน้อยเดียว สอนกุ้ง
แม่มันบานทางนี้บ่ไปละ
อ๋อละเนาะ
น้ำลึก
เห็นว่าพากันไปสอนกับสาวหลอย บ่ได้ ได้บ่หลาย
ปีนไปเนาะ มันบอกไปสวนไฟโซล่า
มันหนาเราสิไปไฟใหญ่คุณ
โอ้ยไฟใหญ่ยังหนักหลายแล้ว ไฟใหญ่เป็นต้องคำ
ในนาเซาลาหลายบ่กุ้ง
ไป
ตะกี้น้ำไม่แต่น้ำบ่ทัน
โอ้ยน้ำมันเต็มมันคือเก่าแล้วมันก็สอนยาก
แถมเราปล่อยปะ
เจ้าว่าปลาซิวใหญ่ไป
ก็อะไรที่ยังไง
น้ำมันหลายมันสอนบ่ได้ยามเนี่ย
อืม
น้ำมันเต็มสระ บ่คือช่วงที่มันแดดๆเด้ กินแล้วอย่าคิดว่าเขาสินอน สิพากันไปหายิงนกต่อเยืองนก
กินแบบไปเลาะป่าเลาะ
สองคนเนี่ย เขามักอยู่ป่าอยู่กับธรรมศาสตร์ สิให้เขาไปแบบไปหันไปนี่หรือว่าในเมืองในหยังเขาบ่อยากไปเด้ งานบุญงานหยังเขาบ่ไปบ่อยากไปนอกจากแบบบ่มีส่วนไป เขามักอยู่ใช้ชีวิตกับ ธรรมชาติ
เอาขึ้นไปบัว
ขนาดไปเลี้ยงงัว พอเที่ยงมา เข้าป่าไปหายิงนกพู้น บ่ได้อยู่
เอาขึ้นในบ่วง ลงไป
เฮ็ดหยังกินยายลี
โอ้ยเจ้ารุ่นเอากระปุ่นให้แล้วก็กินเลยเด้
กินข้าวปุ้นแล้วแลงติ
เราสาวกินไปกินมัน สบายดีพี่น้อง
มื้อนี้ก็ไปดำนารับจ้างบ่
โอ้ยไปดำนารับจ้างของแม่อีคำ
มื้ออื่นก็ไปบ่
เขาแล้วแล้วนะนี่นะ
แล้วแหละ
เออมื้ออื่นเขาสิขึ้นนาดู
บ่ได้ไปนำเขาบ่ซะ
เขาว่าเขาสิจ้างลกก้าอยู่นาดูมื้ออื่นน่ะเขาสิจ้างมานาดูลกก้า
อืม
ฟังมึงมาโทรปุ่นแล้ว โทรกูบ่ไปวะ
มันไกลเนาะ
เออนาดูปุ่นแล้วงานเจ้างานกระเดือนปุ่นแล้ว
ของสะกล่องนี่แล้วแหละ
เออเจ้ากองกระซ้ำตะกร้ามานี่
อืม เพิ่นเป็นลูกการับจ้างดำนารับจ้างเนาะ
เออ
ดำนาเจ้าของแล้วก็พอหาเงินใช้
หาเงินใช้พี่น้องเอ้ย
มื้อละสองร้อยสามร้อย
สองร้อย
บ้านบ่มีบ่มีงานเด้นอกจาก ดำนาเกี่ยวข้าว นี่พี่น้องเมนูอาหารเย็นวันนี้อยู่เถียงยายรุ่นพี่น้องจ๋า
บ่มีลาย
แกงเห็ดเผาะ แจ่วเห็ดตั้งแต่เมื่อวาน แจ่วพริกดิบจี้หนัง ต้มไข่สองหน่วยแล้วก็ขนมจีน
จีสานบ่ได้ถั่ว อ่ะยอมกิน
เหมือนเดิมนี่น้ำยาขนมจีน แซ่บแซ่บพะนะ
ข้าวเบื่อเนี่ยจ้า
เขาติดมือ
เอาเกลือมาแลก
บ่มีบ่ได้กินข้าวเที่ยงกินข้าวปุ้นเบิดเจ็ดจับ
ไปบ้านเด้อ
อืม
ประมาณโลกว่าๆ
มันก็ทันอีไปสู่
เบิดชามจับพอดีมันนี่
จี้นาง
โอ้สั่งคนมาเลย
มาหนอกขน
มารยา
จะขาถิ่นอยู่
ขาเจ้าของ
สอยดูทำ
เอายัง
สอยดู
สวยยัง
สอยสอยนกแต่แต่บินความปลายกุ้ง กระเทยลุงพุ่งคิดว่าเจ้าของทอง อันนี้ก็ว่าซอยบ่ทำ มามาพี่น้องจ๋า
โอ้ลืม
ไม่ได้ลงลูกนี่
สวัสดีพี่น้อง
นั่ง
แต่ละมื้อ
เสียงน่ะกินข้าวปุ้นเบิดถ้วยหนึ่ง
สองจาน
แต่ละมื้อคนมันมากินน้ำมาลักจำแจ่วรุ่นน่ะเบิด
ต่ำมือเช้านี่เฮ้ยลายคนนี้มืดเลือดได้ถ้วยต่ำใหม่อีก โอ้ย
สรุป ขนมจีนเป็นไงมั่งแสง
แบบ
มันเข้มข้นเนาะ
อืม
ไอ้น้ำมันยังเครื่องหม้อเลยอยู่เฮือนน่ะ
ยังว่าอิงไก่อยู่นะ
นัวพอดีแซ่บเฮ็ดซ้ำนี้พอดีเนาะ
อืม ยังไม่
มันบ่เผ็ด
บ่แม่นเอามาแต่ต้นเฮือนบ่เรือของเจ้านะ
จะพายอมมา
จากข้าวเห็ดหมออยู่ในนี่
บ่แสดงว่าเขาเอามาแต่เฮือน
อ๋อ
อีน้อยบ่ยอมมาละกับกระโตก
กันละแบ่งไปเบิดนึง ในลี่ก็แบ่งไปละ
เดี๋ยวลี่เดี๋ยวกินข้าวปุ้นแล้วก็แล้วแรงเพิ่นว่า
โอ้ยเขาก็ฮอด
เพิ่นบ่ได้เฮ็ดกับข้าว ผู้ใดมาก่อนกินก่อนพี่น้องผู้ใดมาน้ำหลัง กินน้ำหลัง เขาเจ้าเฮ็ดข้าวปุ้นคือบ่เห็นผู้นั้นมากินคือบ่เห็นผู้นี้มากิน
มาบ่พร้อมกัน
เพิ่นมากับเพิ่นกินแล้ว
ตื่นมาก็เวียกไผเวียกมาก
ตื่นมาเขาหนีไปไผไปมันเบิด
คนหลายเวียกเนาะ
ไปหารับจอกรับจ้าง
ไปรับจ้างดำนา
ที่มานั่งสำรองป่อมปีบนั่งถ่ากินบ่คะ
เบิดผู้จ้างแล้วเขาแล้วเบิดมันเนี่ย อืมไปรับจ้างเอาเงินเอาคำเลย
ก็เอาตัวเองไม่หน่อยนะ
บ่กินบ่ทำ
เกี่ยวบนหนังมาหำ
เจ้ากินหยังกินข้าวปุ้น น้องทำก็อิ่มข้าวปุ้น
ว่าซองจับ
กระปุ่นสองจาน
เกี่ยวอยู่หนัง แสบเลย เฮ็ดอหย่างก่อนสักลาย อื้อจุได้อหยังมาสักลาย
ปีไปโป้อะ
เอาข้าวกินคนมาอ่อน
ซิมอนเขาใส่เขาไปหายังนกแล้วไปเบิดมือไปเบิดเว้น
โอ้ยตะเวนตกดินนั่นเริ่มออกล่าเลย
กลางเว้นก็บ่ได้อยู่กลางคืนก็บ่ได้อยู่เป็นบ้านนก ให้บ่ได้จักโต
ตัวเดียวไปกันเลย
ไป
มักเนาะ
นกมันอืดถึงไม่ตินกกระจาบแล้วบินกระโพกอยู่
ในบ้านเนี่ยนะคือบ่ไปเอานี่ เขาบ่กินบ่
นี่นี่คืออืดบ่
เคยนะกกยังวะ
นกเอามานอนนะ
เป็นผง
ในเฮือนน่ะเป็นล้าน
แถมปลาแดกยังจ้ำเป๊ะเป๊ะอยู่
ไปแหละชุกแล้วนะ
อ๋อมันชุกหรือบ่แม่นปลาแดก
อันนี้ปลาปิ้ง
เอาบอกว่าปลาแดกดิบมันคัน
ใส่เกลืออะไรวันนี้พอต่อไปนะ
เอาไป
น้ำปลากระดองคือกัน
นี่กินแน่บอกคารามนี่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 
ดอก มัก
ของดองเพราะว่า ยังบ่แม่นดองเอามาให้ดอก
ของดอกมันใส่สวรรค์เป็นคนซื้อ เอายายมานอนสวรรค์บอก
แต่ท่าน
บ่เลี้ยวเนี่ยมาแล้วบ่ได้ไป
ท่านมี เราไป มาไปรับไปรับมั่ว
อืม คือว่าเห็นว่าแม่เพิ่นเอาขึ้น
อื้อสวัสดเอาไป
น้องเรา
ก็เดี๋ยวเอาเพิ่นขึ้นนำ
อืม เราก็ไปเลี้ยงงัวให้พัวเราก็ไปเนาะ
น้ำผัวเราไปเราไปแล้วมึง
อืม มีผู้เลี้ยงงัวให้ มื้ออื่นจะได้มาหรือบ่ดอก เขายังบ่ทันใช้ยาให้เรา เอามาต้มไข่บ่สุกมา
เป็นอย่างก็ลงไปเป็น
จักจักเราเป็ดเนี่ย
โรคผู้เฒ่าค่ะ
ถือคือเท่าตัวเท่าเลยนะ
มาลายโรคเลยผู้เฒ่า
คือว่าเป็นนั่นเป็นนี่นะ
เขาเรียกว่าโรครุมเร้า
โรคแทรกซ้อน
ผู้เฒ่าผู้เฒ่าดูเพิ่นมอนี่
วันละโลก
เป็นหยังก็เป็ดแล้ว
แล้วผัดตุ้ยอีนี่นะไม่ใหญ่นะ
เบิ่งเราเป็นตาลูกยากเนาะ
บ่แม่นว่าเว้าได้พี่น้องผู้เฒ่า เห็นแต่แม่บ่มีแล้วบ่ค่อยเป็นโรคแบบ บ่ได้มีโรคโรคเคยหยังโรค
คน คนอ้วนแน่แหละ
บ่มี
ประจำโต
บ่มีโรคประจำตัว
เดี๋ยวเก็บแผงเก็บหางซื่อ
อืม
เฮาอยาก
แล้วอยู่กับธรรมศาสตร์แล้วบ่ค่อยได้กินอ่าหยังเนาะ
เอาไว้หันแล้ว
บางคนก็เป็นโรคนั่นโรคเนี่ย
เบาหวานส่วนหลายผู้เฒ่าเนาะ
ได้บ่วง
เออส่วนหลายบ้านเฮาผู้เฒ่ามักเป็นเบาหวาน
เบาหวานกับโรคตับ มะเร็งบ่ค่อยเห็นในคนลาวเนาะ
โรคที่น่ากลัวที่สุดคือโรคมะเร็ง
อันที่บ่เห็นนะคือตรวจบ่พอ
อันดับหนึ่ง
บ่แม่นกูว่า
โรคอะไรจ๊ะ
โลกทุกโลกเนี่ย
โรคสับจางบ่
โรคจับจาง
สร้างจ้ะซับจาง
โรคซึมเศร้า
โรคคาดเงิน
โลกเงิน โลกเงิน
มันละโลก
บ่ได้มีความสุขคิดอยากร่ำคิดอยากรวยแล้ว
เอ อได้หาไปจะได้สิบ
มันนอนขาไขว่ห้าง
ซื้อหาซื้อสิบแน่
นอกป่า
ก็ไปหาบาหาบ่นไว้แล้วอยากรวย
ผลแล้วมันนอนตีลังกา
เนาะเงิด
เงือดอีเด้
วัดใดดังๆก็ไปพี่น้องไปบนไหว้ ขอให้รวย
พูน
ขอให้ถูกหวย
เติมน้ำมันเทื่อละพันสองพันบาทพูนกูไป
ขอให้ได้รถ
ซื้อมาแล้วบ่ได้คุ้มทุนก็บ่เหลือ บ่ไปอ่ะลูก
ไปวัดใดก็ไหว้จนมือเป็นหอน
ไปบ่
คนเลย
ขอแน่ขอแน่อยู่
เจ้าที่ก็
เมื่อลูกที่นอนถ่าร่ำถ่ารวย
เจ้าที่นะกลุ้มใจเจ้าที่ซอยไผก่อนมันหลายโพดเนาะ
อย่าไปหวังเถอะพี่น้องอันนั้นก็แค่เป็นที่พึ่งทางใจ เนาะ แต่ว่า
ที่พึ่งทางใจ
หลักๆคือ ทำงาน
มาเองค่ะ
อืม
ที่พึ่งทางใจเฮาเฮ็ดไปสบายใจผัดคือว่าไดคันบ่ไปก็บ่แลกอีก
มันอยากไปเหรอบ่
อืม
คันบ่ซื้อเลขไปคือสิถูกนี่ ซื้อซื้องวดได้ก็ถูกแดก
คำบ่ซื้อเพิ่นโอ้ยแม่นอะไรเพราะว่า
เป็นหนี้อีกอุตส่าห์เซ็นไว้
ซื้ออีดีบ่ถือ
แต่ก็อำมาลาบอกเลขหน่อยวันนี้ โอ้ยนอนกับไรพัน
ขนาดอำมาลาเองยังไม่ถูกเลย
คันหูนั่งกับสิชักสิขายยังแล้วไปซื้อ
ค่าหายค่าหน้าไปซื้อ
หน้าก็บ่มี
หน้ากระซามที่ห้าอยู่กระเบิด
เจ้าบอกให้สบุญพันเด้อมื้อแลงนะ เจ้าต้องบอกให้สบุญพัน
หยดวันที่หนึ่งอะ
กินข้าวปุ้นก่อนพี่น้อง
เพราะเราจักพัน
มันเคยพันบ่โมจากว่าเขาพันกว่า
โหไปหาพระบาทเรา
มันเคยเล่าชูพังบ่
สมโพขนาดละจูดเลขยังถือ
เนี่ย
โตก็ถามค่ะ
บ่เห็นบ่ถามแล้วบ่จักเลขออกแล้วยังบอก
น้ำยาเข้มข้น
จักบ่จักเหรอ
บ้าเป็นงวดงวดไปก่อนพี่น้องเอ้ยสิไปเอาดูเอาดัน เห็นได้เลยสิไปให้ไปให้ไปบ่ฮะคอยบ้าบ้าไป
โอ้ยอีนี่มันมาดูมึงโลด
บ้ามือบ้าเดือนไปตั้งแต่อีแม่ไปก็จะหลายเดือนพี่จังได้ไปเนาะ
มีแต่มันสิตอนเจ้าแล้วจะไปดู
ผักนะจ๊ะ
ให้เจ้าที่อยู่พุ่นอยู่วัดเพิ่นลืมเฮาซะก่อนเพิ่นก็ว่าหนาไม้เพิ่นให้ก็อีกบัดนี้
ต้องใส่บ่ลืมดอกหนายเก่า
ใช่โยอีนี่มาอีกแล้วนะ
เฮาบ่ได้ไปอยู่งวดเด้
มันมาอีกเลย
หลายๆเดือนจอบไป
โอ้ยอย่าว่าอะไรเจ้าที่จนอยู่บ่เป็นสุข
จนอยากหนี้เลยอะ
แต่ละมือก็ควันกลุ่มควันกองอยู่
เดือนหอดบ่
อูด
อุด
จูดทูดอูบอยู่
ควนทูบอุ
เป็นโรคมะเร็งบ่ วันสูบ
จนเอ่อจนเจ้าที่เป็นโรคมะเร็งต้องทำอะจุดธูปลาย
จักถูกจักเทียนนะฮอดเลย
น้ำยาแซ่บพี่น้อง
บ่ได้แบ่งให้ซื้อมากินนะบ่
ขึ้นมาหาน้ำบ่เห็น
บ่เอา จับก็บ่เอา
กินแต่เติมแต่อย่างเหลือ
แต่คนในเงินเขาเจ้าบ่ค่อยมีผู้ใดน่ะ
แม่มันเป็นกระเพาะมันคลำ
อือ
มันใหม่มันยังบ่สุกแก
มาใหม่แล้วก็คลำ
แสงบอกกินเอาข้าวบอกกินแต่ข้าวปุ้น
อืม โอ้ชดบ่วงโคลนแจ่วกับเพชรเด้ โอ้แต่พอจังแจ่วปาก
จักสิไปหาทางไหนพี่น้องหาหยังกิน
บ่มีนะฮะ
เฮ็ดอิหยังออกเดี๋ยวนี้นะ
สมปี สไตล์เราไปหาแต่เฮ็ดพอ
เขาเห็นข้าวโพดเห็ดก่อลง
โพสต์ก็จะเข้าไปเอารูปมันใช่มาโพสต์
หาเห็ดก่อ จักที่จานโทรศัพท์ไหนว่าอย่าหา
เห็นก็โพสต์แล้วก็ตาตีไปหาแต่เฮ็ดน่ะ
เอ็นเขาได้บ่เจ้าของที่ได้บ่จัก
แซ่บพี่น้อง
กูหันใจบอกเนาะ
อืม
แกะชง
รัฐมากับประคองกินมือมือก็รอดโทษ
เอาแจ้วนะบักหลายๆมันขอต่ำเช้าไผที่ท่านได้จำมาไปเห็นแต่ถ้วย ตับใหม่อีก
คำแล้วก็กินข้าวปุ้น
ไม่ถ้าแตะกับยายเราหัวกู เอามึงก็สวดหนาสวดหลังเราอ่ะ
เขาให้เราบอกให้เราดำนาแล้วก็บ่ดำ
ไป
ไม่เท่าเท่าอันนั้นเด้ โอ้ยเราว่าซ้ำชูนกูกูแข่งเราว่าเราว่าก็บอกคือ
เขาได
ไม่เท่าลังเกาะอันนี้เราดำนา
โบจัก
แม่ครับเรา
แม่ไม่เท่าแต่
แม่ของแม่ไม่เข้าใจ
โอ้ยังเคยบ่
โอ้ยปีกายเราไปรับจ้างอะโลกะแม่บอกคำ
ฝนตกจะ
โอ้ยตัวของมันก็เช้า
ฝนมาอีกแล้วพี่น้อง จะละเมิดบริเห็นแสงแดด
เห็นแต่แสงจันทร์
กับตะวัน
นั่งอยู่โอย
แม่บ่จ้อย
ยัง
เป็นเอาเอื้อยบ่เห็นแต่แจงจันกับตะวัน
น้องหัวหน้าบ่เห็นแสงแดดเห็นแต่แสงจันทร์ กับตะเวน
จี้งังงัวเถ่านะวันน่ะ
บ่เลวนางวัวเถิกน้อย
เมื่อเท่านี้เขากับเราเลย
อือ ไปสิกินนางวัวเฒ่าโปนกระดูกยังไปพังเบิดเลย
เมื่อเมื่อวานนี่นะงัวอันนั้นนะ งัวยายไส้นั่นเด้
เบิด
สิให้เขาเมื่อกับบ่เมื่อไปแช่ตู้นั่นน่ะไปแช่ตู้นี่ไปแช่ตู้ไอติมก็เปิดตากระติมเข้าข้ามมือเว้นก็ พอจะเป็นลม
อ้า วเฮาบ่ให้บักเฒ่ามากิน
ไผ
เต็มตู้อยู่
บ่สิทิ้ง
พี่น้องจ๋ามานี่กันสิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้
จะว่าเองบ่กินทิ้งเนาะ
สวัสดีเจ้าค่ะ
ลาแล้วพี่น้อง กินข้าวก่อน
ไป